ดีอ่ะอันเนี้ย My God แล้วเสียงมิยอนอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆช่องตูนเม่ Channel
สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องตูนแม่ Channel ตูนกับบายก็จะมาทำการ reaction เพลงใหม่ของ
Reaction
(G)I-DLE หรือ Idol นะครับทุกคน เพลงใหม่เพลงนี้เป็นเพลงที่ตูนกับบายคือตั้งตารอคอยมากๆตั้งแต่ปล่อย
ใช่
teaser ออกมาก็คือแบบรู้เลยว่าเป็นแนวใหม่ที่แบบว่า
teaser
Idol ยังไม่เคยทำมาก่อนแล้วถึงแม้ว่ามันเป็น comeback ที่เรารอคอยของ Idol นะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็น comeback ที่ไม่มีซูจินอะเสียดายมากซูจินอะคือ
อืม
main ตูนใน (G)I-DLE เลยทุกคนเป็นคนที่มี charisma สูงมากเป็นไอดอลหญิงคนหนึ่งที่แบบเวลาเต้นหรือเวลาบน
อืม
stage แล้วแบบ shine on stage มี charisma แบบแรงสูงมากๆเลยอะถึงแม้ซูจินจะออกจากวงไปตูนก็ยังอยากที่จะติดตามวงนี้อยู่เพราะว่าแนวเพลงของ
อืม ใช่
(G)I-DLE อะมันเป็นแนวเพลงที่แบบเราชอบอะก็เพลงเนี้ยเพลง
เออ
TOMBOY หลังจากที่เราได้ลองฟัง teaser ดู teaser ไปรู้เลยว่าออกมาเป็นเพลงแนวร็อก
ใช่มันคือแนวพังพังพังหลอกหลอก
ล็อกล็อกพังพังล็อกล็อกอะซึ่งเป็นแนวที่แบบว่าเราตูนอินอยู่แล้วอย่างเช่นตูนอะมีนักดนตรีสากลที่ชอบก็อย่างเช่นอาวิลฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกมีกลิ่นของความอาวิล
อืม
รู้เลยว่าต้องชอบแน่ๆนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม reaction กันเลยนะครับทุกคน 1 2 3 reaction กันเลย
สองสาม
MV มันโทนแดงๆส้มๆเนอะ
ใช่
อูกีสวยมากแบบมากโอ้ยชุดดี
ชุด เท่มากชุดอะ
โอ้
เปิดดีมาก
มินนี่คือแบบ My God
โอ้โห
โอ้โห
แล้วกำแพงก็คือแบบโอ้โห
เกินไปอ่ะ ถ่ายสวยมากอุ้ย
ชอบ transition มากเลยอะ สวย
แล้วเสียงมิยอนอ่ะ MV ดีมาก
โอ้ โอ้โหชุด
ดีอ่ะ
เนี่ยความแบบ นี่หนึ่ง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 
ว้าว อุ้ยมินนี่แบบดือ
อืม โอ้โห
อุ้ยน่ารักอ่ะ
จีจอก
โอ้ This Queendom right
อืม
โอ้ปั่นไปเลยสิคะ
<laughs>
มูด MV ดีมาก
อืม อืมเท่ว่ะ
คือแบบ graphic design ดีมากอะ
สวยมาก โอ้โหดีมาก
motion อะ
อืม
เลิศ
โห
อุ้ยดำแดงอะ ชอบทรงผมอูกีอันนี้มาก อู้
อือหือ
การแต่งตาของไอดอลอะ บัวทุก comeback อะ
อืม
หู
น่ารัก
คนลุก ดีอ่ะอันเนี้ย แปลกใหม่เลย
อืม อืม
เฮ้ยสวยมาก ซูเข้ามาแบบผมแก่น่ารักมาก
อืม เลิศ
ชุดโซยอนอะ อยากมีบ้างอะ
โคตรปัง โอ้โห ชอบฉากนี้มากเลยขอแดอะไรนะดำแดงเออ
อุ้ยน่ารัก
อืม
อุ้ยชอบอ่ะ ก็จบแล้วสำหรับการ reaction นะครับคนตูนรู้สึกว่า MV นี้เป็น MV ที่สวยที่สุดของ
อืม
(G)I-DLE ชอบมาก MV คือดีทุกฉากไม่มีฉากไหนที่รู้สึกว่า
สวยมาก ใช่
เอ้ยอยากให้มีตรงนี้เพิ่มหรืออยากให้ลดตรงนี้เลยอันนี้คือสวยหมดเลยคือแบบชอบมาก mood tone คือแบบคุมธีมได้แบบดำแดงได้ดีมาก
ใช่คุมธีมได้ดีมาก
มีแบบมีชุดชมพูออกมาชุดหนึ่งแต่ก็คือเป็นชุดชมพูที่เข้า
ใช่ไม่หลุดโทน
แล้วก็ที่สำคัญคือชอบฉากบาร์บี้มากเป็นอะไรที่แบบโอ๊ยคือแบบน่ารักมากๆแล้วแบบในตัวละครบาร์บี้มันเป็น character ของแต่ละคนไปเลยอะแล้วก็เพลงดีมากมันไม่ได้ร็อกจ๋าแต่มันยังมีร็อกที่แบบ
อืมใช่ใช่
มันเป็นร็อกที่มันแบบมีความเป็นเคป๊อปอยู่ข้างในอะชอบมากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปเราจะไปชม
อืม
stage เลยนะครับทุกคน1 2 3ไปชมกันเลย มันมีเสียงเดินกอบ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 ด้วยอะ ambient ดี
Look at you 넌 못 감당해 널 You took off hook 기분은 cold like brew. Look my toe
เปิดดีมากอะ
อืม เปิดดีแล้วก็ เชื่อมต่อ ด้วยเสียงดีอีก โห การเล่นสีหน้า
เล็บอะ
<laughs>
ชุดเท่มากคือแบบสไตลิสต์
อืม
ไม่เคยผิดหวังอะ แล้วเสียงต่อแต่คนมันแบบดีมากเลยอะ โอ้ เล็บอะดูเล็บ
ตื่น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 
เสียงกีตาร์เดือด โอ้ สูงอะแซ่บมาก ผม
เลิศ
อูกีคือซื้อ โอ้
Sometimes it's worried I think around. I like to add under the whiskey, I won't change it. What the hell?
โอ้โหเบาๆแต่กรุบ
อืม
What's the lose to me? 사정없이 씹으라고 you lose to me. 사랑이 그따위 내 눈에 눈물 한 방울 어김없이 너의 하찮은 말에 미소나 지어. Yeah, tomboy.
หุยอุกีโคตรเท่อะ
หน้าดีอืม
Yeah, be the tomboy.
ประทับใจในเล็บของแต่ละคน
Yeah.
ว้าว
So you get it? You get the song right. You will get what I mean, tomboy. La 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 la
เท่านี้ดี
จริง
la la.
โอ้ หุยดีมันแบบเรื่อยๆอ่ะ
เหลืออิ่วอ่ะ
Just me, idol.
ก็ยังมีลีดมืออยู่นะ ว้าวเว็บหนึ่ง
Loving tomboy.
โอ
โอ้โห
้ ชอบ ปัวอ่ะ
ความแบบเข้ากับเสียงกีตาร์พอดีอ่ะ
ปัว
โอ้โห อืม
ที่หมายความว่าล็อกยั่วๆ <laughs> คือมันล็อกยั่วมาก
ก็เด้งไปเลย
จริงคือชอบมากนี่คือแบบว่ากลายเป็นเพลงที่อาจจะฟังบ่อยๆช่วงนี้เลยและนี่คือขอชื่นชมอย่างหนึ่งก็คือสไตลิสต์ (G)I-DLE คือแบบดีอะทั้งการแต่งหน้าการแบบทำชุดอะไรแบบเนี้ยรู้สึกได้เลยว่าแบบคิดมาอย่างเช่นชุดเมื่อกี้คือมันมีส่วนผสมของความแบบเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอะแล้วก็แต่ว่าแบบทำให้เป็นเสื้อขอบแล้วมันแบบโคตรดูดีอะแล้วแต่ละคนก็คือเล็บก็คือกลุ่มโซยอนแหละเล็บยาวขาวมินนี่ก็คือชมพูโอ้โห
ชุด เออ อืม อืม ยาวมาเลย แปลงตา ความที่ท่ามันต้องแบบอย่างนี้มัน
โนโนแบบ
เข้าเล็บมันก็ทำให้แบบเข้าไปกับท่าเต้นอีกอะ
นี่อ่ะชอบอ่ะวันนี้ขอตัวจบการ reaction เพลงนี้นะครับคนตัวกับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย